สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะลงไปรับ ก๋วยจั๊บนะคะ พอดีสั่งก๋วยจั๊บพี่เข้ามาแล้วพี่เขาก็ให้แฟนเขานะคะขับรถมาให้ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เราสั่งไปมีทั้งพริกทอดแล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะ พี่เขาทำส่งนะในซูริกนะคะ แล้วก็รอบนอกเขาก็ทำส่งนะ เดี๋ยวเราไปกินไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะอร่อยไหม อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กินคือเราไม่ได้กินก๋วยจั๊บนานแล้วอะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะได้ของมาแล้ว พี่เขามาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ <laughs> ตื่นเต้น ไม่ได้กินนานมากก๋วยจั๊บโอ้โหเป็น10 ปีได้เลยนะคะ เพราะปกติเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกินก๋วยจั๊บอะเพราะว่ามันมีเครื่องในเยอะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบกินเครื่องในนะคะ เดี๋ยว ไปดูกัน กลับมาแล้วเมื่อกี้แอบไปแต่งหน้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ข้างในเขามีอะไรมาให้บ้างพอดีเราสั่งพริกทอดกับพี่เข้ามาด้วยนะ แล้วก็ โอ้โห <laughs> กลัวน้องไม่อิ่มนะคะกลัวน้องไม่อิ่มนะคะเดี๋ยวจานถ้วยลงไปก่อน <laughs> ให้เส้น <laughs> มาไว้ต้มอีกด้วยนะคะ มีไข่นะคะ อันนี้เป็นไข่ต้มนะ แล้วก็เป็นเส้นที่พี่เขาต้มมาให้แล้วนะคะ แบบนี้เป็นสำเร็จรูปโอ้ น้ำซุปค่ะ ถุงใหญ่มาก ชุดละ20เท่านั้นนะคะ ค่าส่ง 10 ฟรังก์นะคะ สั่ง2ชุดขึ้นไปนะคะ ถ้าส่ง ถ้า2ชุดรวมค่าส่งก็50นะคะ2ชุดขึ้นไปนะก็มีถั่วงอกนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงไว้ จะบอกว่ากล่องอันเนี้ยที่ฉันจะเก็บไว้ใส่อย่างอื่นนะคะ เพราะว่าจะมาใส่อันนี้ ไม่พอแน่ค่ะ เพราะว่า ชุดใหญ่มากนี่นะคะที่ได้มา วางก่อนวางก่อนนะคะ โอ้โห ก็คือพวก อะไรจะอยู่ในนี้หมดเนาะคือ เดี๋ยวขออนุญาตไปอุ่นก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะน้ำซุปก่อน ถ้วยนี้พอไหมอะถ้วยนี้น่าจะพอนะ เดี๋ยวแบ่งใส่ถ้วยเลย ขออนุญาตไป อุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปแต่งหน้ามาแล้วแบบว่า น้ำซุปมันเย็นหมด เทใส่ถ้วยนี้แล้วกัน นะคะ หอม หอมน้ำซุปมาก เดี๋ยวไปอุ่นแป๊บนึง โอ้มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ เส้นเราจะไม่อุ่นนะ เดี๋ยวเราจะมาตักให้ดูก่อนว่า ข้างใน น้ำซุปเขามีอะไรบ้างนะคะ สีสันเขาโอ้โห คุณพี่เครื่องเยอะมาก คือเราเป็นคนที่ไม่กิน พวกไส้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ตับหมู กับพวกปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากินได้ โหคุณพี่ ชุดใหญ่มากเลยอะ นี่นะคะ ชุดละ20ค่ะ คุ้มไหมคะ คุ้มเนาะ อย่างที่พี่เขาเคยไลฟ์สดไปนะ ตอนที่เขาทำนะคะ เขาบอกว่าคนไม่ค่อยทำขายเพราะว่าอะไร เพราะว่า เครื่องมันแพง นะคะ นี่ โอ้โห มา เดี๋ยวจะมา จัดจานกัน ถ้วยมันใหญ่มากเลยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลย กินไปพร้อมๆกัน เส้นเราไม่ได้อุ่นนะ อุ๊ย ร้อนร้อนร้อน จะกินหมดไหมเนี่ย คือมันเยอะมาก ที่จริงแบ่งกิน2ครั้งได้สบายเลยนะคะ โอ้โห ดูนี่นะคะ ดูนี่ค่ะ คือแบบเครื่องในเขาแบบ จัดเต็มมาก จัดจานยังไงให้สวย ชั่วโมงนี้หิวค่ะ อาจจะจัดไม่สวย นะคะ พี่เขามีเครื่องปรุงให้ด้วยนะ นะคะ พี่เขามีเครื่องปรุงให้ด้วย ถั่วงอก ขาดอย่างเดียวนะคะ น่าจะขาดหมูกรอบเนาะ เราว่าเนาะ ขาดหมูกรอบนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ พริกป่นนะคะ น้ำส้ม นี่เหมือนน้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ กลัวน้องไม่อิ่ม แถมเส้นมาให้ น่ารักมากค่ะแม่ค้า เดี๋ยวเราจะต้องชิมน้ำก่อน ก่อนปรุง นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ นี่นะคะ ยังไม่ได้ปรุงเนาะยังไม่ได้ปรุงนะคะ มาอุ๊ยมาเดี๋ยวมาชิมกัน น้ำซุปมันเข้มข้นมากเลย อร่อยอ่ะ อย่าเชื่อนะคะจนกว่าจะได้ลองเองนะคะ บางทีคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับเรา เราขอเติมพริกนะคะ จะบอกว่าเราไม่ได้กินก๋วยจั๊บอะเป็น10 ปีแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานแถว ออซีซั่นเนาะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นตลาดนัดขายกับข้าวอะไรเงี้ยแถวถนนวิทยุนะคะ นานๆทีก็จะไปกินแต่พอเราไปซื้อมันก็ชุดละประมาณ30 บาท40 บาท30 บาท35 บาทอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็จะมีแบบ หมู2 ชิ้นไข่ครึ่งลูก เส้นนิดหน่อยแล้วก็มี หมูกรอบ2-3 ชิ้นแล้วก็ ตับไส้อะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะให้มา แต่เราเป็นคนที่ไม่กินไส้ กระเทียมเจียว ว้า น้ำตาลสำหรับเราเราไม่เติมเพิ่มแล้วนะคะ เติม พริก นี่ชุดละ20นี้เราว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ามันอย่างพี่เขาบอกอะเครื่องปรุงเขามันแพงนะคะ ที่สวิตอะไรก็แพงนะคะไม่มีอะไรถูก ไม่จงไม่จัดมาแล้วนะนี่นะคะ คนก่อน โอ้ อือหือ อืม อืม อร่อยค่ะ อาจจะได้ยินเสียง background ข้างหลังหน่อยนะคะ เพราะว่าสามีทำงานที่บ้านค่ะช่วงนี้
Yeah.
เพราะว่า ออฟฟิศสามีไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่าเราเคยไปที่ทำงานเขาเนาะ ห้องหนึ่งก็จะนั่งประมาณ2คนนะคะ แล้วก็ ส่วนมากคนเขาจะเลือกทำงานกันที่บ้านมากกว่า เพราะว่า ถ้าเกิดไปที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย เขาก็ต้องใส่หน้ากากอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะทำงานที่บ้าน แต่จะบอกว่านางทำงานยุ่งมาก
I'm not sure if this
แปลกเนาะ เราเป็นคนที่ไม่กิน เครื่องในพวกไส้พวกอะไรเงี้ย แต่กินปอดอะแต่แล้วชอบด้วยนะ จะบอกว่า เครื่องในไม่คาวเลยนะคะ นี่ มีไส้โผล่มา แต่เราไม่กินไส้ <laughs> กินไม่เป็น
I would think.
พริกป่นเขาเผ็ดดีมากเลยอ่ะ อร่อยอะ
Yeah, and
ชุดละ20นะคะ สั่ง1ชุด ค่าส่ง 10 ฟรังค์สั่ง2ชุด50นะคะ รวมส่งแล้ว ในซูริกนะ แต่ว่า ถ้าชานเมืองอะไรเงี้ย พี่เขาแนะนำแบบว่าเฮ้ยสั่ง3ชุดขึ้นไปอะไร เพราะว่าค่าส่งมัน20มันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถ เพราะว่าแฟนเขาขับรถมาส่งเองคือแบบ แฟนนางน่ารัก
4.5, 8.5 million euros.
สั่งพริกทอดมาด้วยนะคะ
This could be.
แต่ว่า ได้มา2รส รสต้มยำกับรสดั้งเดิมนะคะ เพราะว่า รสลาบขาดตลาดค่ะ เราอยากได้รสลาบ เราจะสั่งไปให้เพื่อนลองกินที่อิตาลี น้ำซุป เข้มข้นหอม หอมมาก มัน ออกเค็มนิดนึงนะคะ สาเหตุที่เราไม่ชอบกินก๋วยจั๊บเพราะว่า มันมีเครื่องใน ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือ ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บนะคะ ของพี่จี๊ดนะคะอยู่ซูริกนะคะ สามารถสั่งได้นะคะชุดใหญ่ด้วยนี่ถ้าจะกินนะคะแบ่งกินเป็น2รอบก็ยังได้เลยนะคะเพราะว่ามันชุดใหญ่มากแล้วก็จะบอกว่าน้ำซุปเขากลมกล่อมนะคะเครื่องเขาแน่นจริงนะคะ นะคะ เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ขอไปกินต่อก่อนนะคะ ถ้าเกิดจะสั่งนะคะก็ ต้องสั่งพี่เขาก่อนล่วงหน้านะคะเพราะว่าพี่เขาจะต้มแบบว่า ต้มน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลาสั่งก่อนล่วงหน้าก่อนวันหนึ่งก็จะดีที่สุดนะคะเพราะว่าเขาจะได้แบบว่าตอนเช้าเขาก็จะมาต้มแบบพวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยต้มเส้นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ต้มค้างคืนนะคะส่วนพวก น้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องใช้เวลาต้มก่อนเนาะก็ยังไงก็อยากลองชิมนะคะก็ คอนแทคพี่เขาได้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะดิฉันก็ขอตัวไปกินต่อนะคะเพราะว่า กำลังฟินเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะก๋วยจั๊บพี่จี๊ดนะคะ ส่งทั่วซูริกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะไปแล้ว